สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ค่ะมาส่งมอบรถ CB 650F คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2016 ราคาค่าสินสอดคันนี้นะคะ 139,000 บาท แล้วก็อยู่กับลูกค้าที่มารับรถในวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลย อันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าอายุน้อยมากๆ แล้วก็แถมอายุงานน้อยด้วย ออกรถเพียงแค่ไม่ถึงหมื่น มาฟังเสียงจากลูกค้ากันเนาะว่า ประกอบอาชีพอะไรถึงกล้าที่จะมาออกรถร้านอ้อมบิ๊กไบค์อันนี้คุณพี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
ชื่อโก้ครับ
พี่โก้รู้จักร้านอ้อมบิ๊กไบค์จากที่ไหนมา
รู้จักมาทาง Facebook ครับ พอดีเห็น พออยากได้บิ๊กไบค์อยู่แล้ว แล้วก็ หาหลายๆร้าน พอดีเจอร้านนี้แล้วก็ดูไลฟ์สดบ่อยมากก็เลย
ดูไลฟ์สดด้วย ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์เลย รู้จักกันมาเนิ่นนานแค่ไหนแล้วคะพี่
เกือบปีแล้วครับ
รู้จักกันมาเกือบปีแล้ว อันนี้แฟมขออนุญาตสอบถามค่ะ คุณพี่ทำอาชีพอะไรนะคะ
เป็นพนักงานบริษัท เป็นประกอบพวกตู้เต่าบินอะไรพวกเนี้ยครับ
อยู่ที่ไหนคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่นครปฐมครับอยู่แถวๆไร่ขิง
อยู่จังหวัดนะ วัดไร่ขิงนะคะ อันนี้ของคุณพี่อายุงานมากน้อยแค่ไหนคะ บอกให้ชัดๆหน่อยค่ะ
2 เดือนนิดๆครับ
2 เดือนเท่านั้น วันนี้ออกรถเท่าไหร่คะ
8,500
8,500 บาท จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ สะดวกมากเลย
สะดวกมากเลยเนาะ วันนี้อยากให้ลูกค้าค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปของเราวันนี้ว่าอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าอยากออกบิ๊กไบค์ก็ลองมาดูที่ร้านนี้ก่อนครับ เพราะบริการดีมากแล้ว จัดไฟแนนซ์คือไม่ยุ่งยากมากเลยครับ
อายุงาน 2 เดือนออกได้ แถมใช้เงินออกรถไม่ถึงหมื่นด้วยนะคะ นี่อายุ 20 ปีบริบูรณ์ด้วยใช่ไหมคะ นี่เพิ่ง 20 ปีมาหมาดๆเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์วันนี้แฟมเป็นตัวแทนของร้านอ้อมบิ๊กไบค์กราบขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เลือกมาออกรถที่นี่ค่ะ ยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ กับวัดไร่ขิงด้วยความปลอดภัยนะคะ